วันนี้ ก็มาอยู่กันใน Toilet Tower Defense นะครับ วันนี้ผมอยู่ในเพจ Ding Plaza นะครับ ซึ่งผมมี challenge ให้ทำครับ ก็คือผมจะซื้อตัวในเพจ Ding Plaza นะครับ แล้วเอาไปลงโหมดไม่มีวันสิ้นสุด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ กดกระดิ่งกันด้วย แล้วก็นะครับทุกคน มาต่อกันนะครับ แล้วก็ผมจะเอาในตัวผมได้ไป2ตัวก็คือตัวเงินแล้วก็ตัวต้นนะครับ ถ้าเกิดสมมุติผมหาไม่เจอนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ มาต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวละครกันนะครับ เดี๋ยวผมขอไป ดูในตัวก่อนนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะมาต่อกันเลยนะครับทุกคน เมื่อกี้ผมดูตัวเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ผมก็ยังไม่เจอตัวเลยครับ Engineer ก็ไม่ขายนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยากได้ Titan Clockwork นะคะ ขอไปดูก่อนครับ เอา ขอดู Titan Clockwork ก่อนขายกัน เฮ้ยขายแล้วกี่บาทนะ โถเป็นหมื่นเลยครับทุกคน20,000เลยอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะครับทุกคนคลิปนี้นะครับ ผมกะว่าจะไปซื้อตัวให้เพื่อนผมกับ พี่ของเพื่อนผมนะครับ ผมจะไปดูตัวให้เขาก่อนนะครับ เดี๋ยวขอดูให้ก่อนนะครับ ว่าผมควรซื้อตัวอะไรให้ดี เพราะผมก็มีตัวสโลอยู่นะครับ นี่นะครับ นี่ตัวนี้เลยครับ แล้วก็หยุดเวลาผมกะว่าจะให้เพื่อนผมนะครับ แล้วก็ ตัวพี่ของเพื่อนผมนะครับ ผมก็จะให้เป็นตัวอะไรดีนะ ขอดูก่อนนะครับ ทุกคนครับ ผมเจอกอลลี่เก่าราคาถูก น่าจะได้อยู่นะครับทุกคน ผมจะกดซื้อเลยนะครับ อย่างถูกอะครับ ผมก็ได้กอลลี่เก่ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง ผมจะเอากอลลี่เก่าเป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยว Titan Clock ผมจะให้เพื่อน แล้วก็ไอตัวนี้นะครับ แล้วแต่เพื่อนเลยว่าจะให้คนตัวไหนตัวไหน ซึ่งเซตนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะจัดให้เพื่อนเลยนะครับ ก็จะมีตัวนี้ แล้วก็ไอตัวนี้ทิ้ง damage ไว้ได้อยู่ นี่นะครับ แล้วก็ นี่นะครับ ที่ผมจะให้เพื่อนนะครับ ก็มีเยอะอยู่นะครับ ที่ผมจะให้เพื่อนเยอะมากกว่านี้อีกนะครับ ขอรีเก่าอย่างนี้ครับ อ่ะอีก30เพชรไปดูกันครับ ว่าผมจะได้ตัวอะไร อ่ะอันนี้เก่ามา ผมเรียกได้อีก2ตัวก็คือตัวต้นเกมกับ ตัวเงินนะครับ คลิปนี้มีต่อ EP 2นะครับ ตัวเงินนะครับ ตัวต้นผมกะว่าจะเอามาเป็น
ประชาชนมีหน้าแบงค์ หนูต้องเขียนเซ็นไว้12 อัน
ตัวนี้ดีกว่าครับ
มันก็โอนเข้าบัญชีเดิมอยู่แล้ว
เลือกแล้วเลือกเลยนะครับไม่เปลี่ยนนะครับ มานะครับมานะครับไปดูกันก่อน อีกสัก30เพชรจะเอาไปทำไร เอาซื้อตัว <laughs> มาดูกันนะครับว่าผมจะเอาไปซื้อตัวอะไร หู ตัวนี้ตัวอะไรเนี่ย เพราะปกติผมไม่เห็นมันขายเลยนะ มาขายเหรอ
วันไง ลาอีกเหรอ
ต้องใช้อย่างประหยัดนะครับ
ลา3 วันเหรอ
ประหยัดเอาแบบประหยัดนะครับ
เดือนนี้ลา3 วันก็หยุด10 วัน
ที่ผมไม่เอาไอ้เจ้า ไอ้ซิกมาไอ้ไม่ใช่ดิซิกมาไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ไททันทอเวอร์มันขายแพงนะครับซิกมาที่ผมไม่เอาก็ damage โคตรน้อยเลย โหอันนี้ไม่เอาครับ จะดียังไงผมก็ไม่เอาครับผมไม่ชอบ แล้วเดี๋ยวผมจะดูก่อนนะครับ โห UTC อะไรขายอย่างแพง ก็แล้วแต่เขาอะครับ ไปนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อนะครับ มา เอนจูเนียโห ไม่ขายยังไงเลย10 หมื่นเอ้ย10,000เลยนะครับทุกคน อ่ะ เหลืออีก2ตัวนะคะทุกคนไปดูกัน เอาตัวต้นผมรู้แล้วครับทุกคนอย่าเอาตัวเลย ก็จะมี ไอ้เจ้า คิริโตะไอ้ไม่ใช่ดิคิริโตะผมไม่เอาเลยนะครับพอดีผมมีตัวต้นเกมแล้ว นี่นะครับไอ้ตัวนี้เอาไปเลย เฮ้ยเหลือ11เพชรเอาไหนดีอะครับทุกคนตอนที่ผมเลือกไม่ได้แล้ว เฮ้ย เฮ้ย แต่8โอ้ยทุกคนยังถูกอ่ะ ซื้อไปเลยครับอ่ะตอนนี้นะครับมันก็ครบแล้วนะครับ นี่นะครับไหนอ่ะกอลิกะตัวนี้ อ่ะเนี่ยครับตัวที่ผมซื้อมาก็จะมีตัวนี้อ๋อตัวนี้ผมมีอยู่แล้ว แล้วก็ตัวนี้นะครับอันนี้ผมก็ซื้อมาเองอ่ะ ทั้ง5อันนี้ผมกะว่าจะเอาไปลงนะครับไว้เจอกันต่อ EP 2นะครับ บ๊ายบายไว้เจอกันนะครับ